คุณผู้ชมรู้ไหมว่าฉันเพิ่งรู้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ฉัน I เพิ่ง just รู้ no ฉันเพิ่งรู้ ไม่ใช่ วันนี้โรซี่จะมาสอนสี่วลีที่มีความหมายว่าฉันเพิ่งรู้ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ วลีแรกคือ I just found out. I just found out. จริงๆแล้วคำว่า find แปลว่า หา หรือพบ อย่างเช่น I can't find my sunglasses. ฉันหาแว่นกันแดดไม่เจอ แต่ถ้าเรามีคำว่า found out อันนี้ก็เป็น phrasal verb ที่แปลว่า ฉันเพิ่งรู้ว่า หรือฉันเพิ่งค้นพบว่าอย่างเช่น I just found out that my friend is pregnant. I just found out that my friend is pregnant. ฉันเพิ่งรู้ว่าเพื่อนของฉันท้อง ต่อไปเรามีวลีว่า I just realized that. อีกรอบหนึ่ง I just realized that. ซึ่งแปลประมาณว่าฉันเพิ่งตระหนักได้ว่า หรือฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตัวอย่างเช่น I just realized that I forgot to feed my cat. I just realized that I forgot to feed my cat. ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ฉันลืมให้อาหารแมว ต่อไปเรามีวลีว่า I just learned that. I just learned that. คำว่า learn แปลว่า เรียนหรือเรียนรู้ วลีนี้เลยแปลว่า ฉันเพิ่งเรียนรู้ว่าอย่างเช่น I just learned that today is a holiday. I just learned that today is a holiday. ฉันเพิ่งรู้ว่าวันนี้เป็นวันหยุด วลีสุดท้ายคือ I didn't know that. I didn't know that. แปลว่าฉันไม่รู้มาก่อน แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ถ้าเพื่อนเราบอกเราว่า Did you know that Sally is getting married? <gasps> I didn't know that. ฉันไม่รู้มาก่อน ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย ครบสี่วลีเรียบร้อยแล้ว วันนี้โรซี่มี fun fact ว่า Did you know that in Thailand there are more women than men? Did you know that there are more women than men? คุณรู้ไหมว่าในประเทศไทยมีเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ตอบด้วย Yes, I did know that or No, I didn't know that. คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ don't forget to subscribe and to turn on the notification so you don't miss any of my videos. สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.